สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเกรซจะมาสอน ท่าผีเสื้อนะคะ หรือท่า Butterfly นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องนั่งตัวตรง เอากระดูกเรานั่งปักติดพื้นโกยนะแก้มก้นออกด้านข้างนะคะ ฝ่าเท้าประกบกันค่ะ ฝ่าเท้าประกบกันนะคะ หัวเข่าบางคนอาจจะ ไม่ติดพื้นนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ตามร่างกายเราเลยนะคะ บางคนก็จะอยู่อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะใครที่เอาเท้าเข้ามาใกล้ กับตัวแล้วรู้สึกว่าตึงมากไป ก็คลายเท้าเลื่อนออกมาข้างหน้าได้เล็กน้อยนะคะ ตามร่างกายของเรานะคะ ที่เราอยู่ได้นะ หัวเข่าอาจจะยกขึ้นไม่เป็นไรนะคะ ใครที่ลงได้ก็ลงเนาะนะคะ ประสานมือค่ะไว้ที่ปลายนิ้วเท้าแบบนี้นะ หายใจเข้า ยืดอกค่ะ ตั้งตัวให้ตรง ตั้งตัวให้ตรงนะคะ ลองถ่ายน้ำหนักค่ะ เอนตัวไปด้านหลัง ให้หลังเราตรงนะคะ หลังไม่แอนนะ ลองหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ล็อกท้องขมิบข้อแมวค่ะ จากหน้าท้องลงไปเลยค่ะ อุทยานบันดะ จนถึงมูลบันดะนะคะ ขมิบขึ้นมา ดึงขึ้นมา แล้วถ่ายน้ำหนักไปด้านหลัง ค่อยๆยกเท้าลอยค่ะ ล็อกท้องไว้ เท่าที่ได้นะคะ ใครที่ยกเท้าขึ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องกังวลนะ ล็อกท้องนะคะ ค่อยๆยกเท้าขึ้นมาตึงสุดแล้วนิ่งไว้ ประคองหลังให้ตรงกดหัวไหล่ลง ยกอกขึ้น 3 4 5 คลายค่ะ วางลงหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆถ่ายน้ำหนักมาด้านหน้าค่ะ กดหน้าท้องลงหาหน้าขากางข้อศอกออก กดข้อศอกลงพื้นถึงไหม ไม่ถึงไม่เป็นไรค่ะ บางคนอาจจะได้แค่นี้ หัวเข่าก็ไม่ลง เราก็เอากดหน้าแข้งไว้แบบนี้นะคะ ใครที่ไปต่อได้ค่ะ สเต็ปต่อไปก็ค่อยๆยืดออกมากางข้อศอกออก ข้อศอกวางติดพื้นได้ สมมติว่าแค่นี้ตึงแล้วก็ทิ้งศีรษะสบายๆ อยู่แค่นี้เลยค่ะ ใครไปต่อได้ไต่มือออกมา ไต่มือออกมา แล้วทิ้งศีรษะลง ใครไปต่อได้กางแขน ใครไปต่อได้พนมมือข้างหลัง ตาม step ตาม option ตามร่างกายของเราค่ะ นะ ตึงสุดแล้วค้างนิ่งไว้ค่ะ ดึงลมหายใจ 5 ลมหายใจ เข้าออกนับ 1 นะคะ 3 4 5 คลายค่ะ ค่อยๆยกตัวขึ้นมาหายใจเข้า และหายใจออก ลองไปฝึกดูนะคะ ฝึกตาม option ตาม step ของร่างกายตัวเองค่ะ ค่อยๆฝึกไปทีละนิดนะคะ นะที่ครูทำให้ดูเนี่ย เป็นเพียงแค่แรงบันดาลใจนะ ให้ทุกคนรู้ว่าถ้าเราร่างกายเราพร้อมเราไปได้ถึงไหนนะคะ แต่เราทำได้แค่ไหน เราขอให้พอใจกับสิ่งที่เราทำได้ในวันนี้ก่อนค่ะ ได้แค่ไหนแค่นั้นเลย ไม่ต้องกังวลนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ